สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน วันนี้เราก็พามาเที่ยว หลงรักนาที่เพชรบุรี สวยงามมากเลยทุกคนดูดิ เย็นเย็นเข้ามาในเนี้ย เขามีอาหารอร่อยๆด้วยนะ เนี่ยต้องเดิน นู่นเดินไปตรงนู้นทุกคน แต่เราคงไม่เดินหรอกร้อน สวยงาม อาหารก็อร่อยนะทุกคน เย็นมากเลย เนี่ยสถานที่น่า น่านั่ง แต่วันนี้ไม่ค่อยมีคนเห็นมีอยู่โต๊ะเดียว แต่สวยสถานที่สวยมาก เย็นมากๆเลยทุกคน เนี่ยมีที่นั่งมีชิงช้า ทำสวย ดูแต่ โอ้ยปลูกผัก เนี่ยเดินเขามีทางเดินไปนะทุกคน แต่เราคงไม่เดินหรอกร้อน นู่นเดินไปถึงนู่น ดูสวนผัก มีชิงช้า โอ้ยเราไม่เดิน เราร้อน หลงนาหลงรักนา บรรยากาศดีดี มาเที่ยวเด้อทุกคนอยู่ชะอำเพชรบุรี สวยไหม นู่นถ้าเดินเนาะเดินไปทาง เดิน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 โอ้ยเย็นเย็นถ้าจะดี มาตอนเย็นๆอ่ะแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วทุกคนร้อนมาก สุดยอดร้อนเลย สั่งไอศครีม อากาศมันร้อนมาก กินไอศครีมแก้ร้อนแก้ร้อน สถานที่โอเคอยู่นะทุกคนดูดิ ใช้ได้อะ สวยงาม ดูมันร้อนขนาดไหนไอศครีมละลายแล้ว เนี่ยทุกคนเราสั่งไอ ขนมจีน ขนมจีนแล้วเขาก็แถมอันนี้มาด้วยด้วย ไอศครีมละลายหมดละ ดู น้ำยา น้ำพริก นี่สวยไหมขนมเพชร ขนมเมืองเพชร มากินด้วยกันนะคะทุกคนน้ำพริก เนี่ย ไอติมละลาย ร้อนจัด
ก็สั่งได้แค่อย่างเดียวนี่แหละ
เออเออสั่งมา
เพราะว่าแต้มหมดแล้ว
เนี่ยทุกคน ร้านเขา น่านั่งไหม อืมมีเคาน์เตอร์ มีกาแฟเย็นมีทุกอย่าง มีอาหาร ก็อร่อยดี กินข้าวเสร็จแล้ว
รอการชำระเงินไปที่หน้าการซื้อของฉัน